สวัสดีครับ พบกับผมช่องอิสระ Channel ทาง YouTube คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงทหารเขมรนะครับทำไมเขาถึงไม่รับศพทหารของเขากลับไปบำเพ็ญกุศลทำพิธีต่างๆนะครับ ทั้งๆที่ทหารไทยของเราก็จะส่งให้และให้ขึ้นมาเก็บเอาเอง แต่ทำไมเขาถึงไม่เอาและไม่ยอมรับว่าเป็นทหารของเขา ผมก็ไปดูคลิปหลายๆคลิปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาก็บอกว่าทหารที่ขึ้นมารบกับไทย เป็นพวกทหารเขมรแดงเก่า สมัยเขมรแดงเก่าที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนประเทศไทยนะครับ เขมรต่ำ พวกนี้จะใช้อาวุธเก่าๆ และมีแต่ทหารแก่ๆ และทางการเองจะไม่ส่งงบบำรุงช่วยนะครับ ดูอย่างในคลิปนะครับ บางคลิปที่เขาลง TikTok มากินอดๆอยากๆ ประมาณนี้นะครับ และทหารเหล่านี้เองก็ไม่มีบัตร น่าจะเป็นบัตรทหารหรือบัตรประชาชนต่างๆนะครับ เป็นคนน่าจะเป็นคนเถื่อนนี่แหละนะเขมรแดงเก่าไม่มีบัตรอยู่แต่ในป่าทหารป่าว่างั้นเถอะ แล้วทีนี้เมื่อไม่มีบัตรจะไปรับรองทางการเขมรเขาก็เลยไม่เอาและไม่คิดว่าเป็นทหารของเขา คือปล่อยให้ทิ้งเลยนะครับ ตายก็ตายไปไม่สน และด้วยเหตุนี้เอง เขาจึงไม่ยอมรับนะครับว่าเป็นทหารของเขา บัตรประชาชนก็ไม่มี บัตรทหารก็ไม่มี ไม่เหมือนทหารที่อารักขาฮุนเซน เขายอมรับตรงนี้นะครับ และเขมรแดงเขาไม่ยอมรับ สังเกตดูงานศพ จะรับเฉพาะทหารที่มีบัตร หรือรับเฉพาะทหารบางส่วนนะครับ ส่วนมากจะไม่รับที่นอนตายตามป่านะคือเขาไม่รับเลย